บุหรี่เรื่องอะไร ตอนนั้น
สาธารณสุขเหมือนกันครับแต่ว่าจะร่วมกับสรรพสามิตด้วย
เออที่ไป เออใช่ที่ผมตอนนั้นผมอยู่ที่บขสนอกเห็นเขาไปตั้งโต๊ะแล้วก็
ครับผม
เขาก็ให้รณรงค์สูบบุหรี่นอกอาคารพื้นที่
ใช่ครับคือ
เฉพาะนอกอาคารนู่นด้านนอกอะไร
ถูกต้องครับคือในอาคารนี้ไม่ได้ครับจริงๆในส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นสถานที่สาธารณะก็ไม่ให้สูบบุหรี่ครับ
ภายในอาคาร นั่นเนี่ย ถูกต้องไหม ถูกต้องครับ โรงพยาบาลอะไรเงี้ยนะ
ครับผม นะครับตอนนี้เรารายงานสดนะครับตอนนี้น้องๆ Gen Z นะครับได้ออกทำงานกันอย่างขมีขมันขมักเขม้น นะฮะ ครับก็ช่วยกันรณรงค์นะฮะเหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยครับ เพื่อชาติครับ
โอ้โห ฟังดูยิ่งใหญ่มาก
ได้จดนะทำไมต้องยิงอ่ะ
ถามว่าตอนนี้เราอยู่ไหนครับเราอยู่ที่ไหน
อยู่ปารีสครับ
อยู่
ปารีสอยู่ปารีส
ฮะ
อยู่ปารีสเหรอ
ตอนนี้กำลังจะเดิน ตอนนี้กำลังจะเดิน ตอนนี้กำลังจะเดินไปลอนดอนแล้วครับ
จะเดินเก็บไมค์โปเกมอนกันหรือไง
ได้
มาไหม้หมดแล้ว
ครับ สดนะครับมาช่วยกันมารณรงค์ในเรื่องของการสูบบุหรี่ให้ถูกที่ถูก แหล่งนะครับ เอาสติกเกอร์ไปแจกที่ ร้านค้าที่ดูว่ามีตู้ขายจำหน่าย
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมโอ้ดีมากเลยเร็วมากถ่ายไว้ใช่ไหม
ค่ะถ่ายหมดแล้วครับ
โอเคถ้าถ่ายไว้โอเค
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
หมดหรือยังมีที่จะให้ไปอีกไหมเรา เพื่อ
อ้าวไม่ถ่ายรูปดิ ลงแล้ว
ไป มีตรงไหนอีก
เก็บไปแล้ว
หมดหรือยังตามร้านค้านี่เดินหมดแล้วใช่ไหม
เดินวนรอบบขสยัง เอาวนเลยดีไหมเพราะว่า
เอาวนเลย
เวลามันไม่เท่าไหร่
มันไม่เท่าไหร่เอางี้เดี๋ยวไปรวมกันข้างหน้าก่อน
เนี่ยพี่ครับ พี่ถ้าผมแนะนำนะคือเดินวนออกมา มาวนถึงนี่พอดีเลย
ได้
เนาะ
แปะมาให้อีกครับ
ขออนุญาตให้แปะนะครับเราก็จะไปแปะกันนะฮะ
เราก็ไปถ่ายรูปด้วยนะ
โอเค ของอ่ะ
ไม่ทันน้องนะฮะ เอายืนชี้จุดแปะด้วยนะครับก่อนแปะมองกล้องด้วย ก่อนแปะมองกล้องด้วยครับ
หันมางี้ชูสองนิ้ว โอเค1 2 3โอเค
นะฮะ อันนี้เป็นขนส่งเก่าครับ ต้องขอบคุณสำหรับบริษัทวินทัวร์ด้วยนะครับที่อนุญาตให้เราติดสติกเกอร์นะฮะไอ้นี่ก็ติดกันจังเลยเกรงใจพี่เขาแก่บ้าง ทำไมครับมีคนสูบบุหรี่เหรอครับพี่
เดี๋ยวจะไปติดป้ายบนรถลุงจะได้ไม่ต้องสูบบุหรี่
แนะนำนะถ้าเห็นว่าใครสูบบุหรี่ในเขตอาคารเอากล้องถ่ายไว้เลยครับให้เห็นหน้าแล้วก็เห็นเขากำลังสูบบุหรี่ถ่ายวิดีโอไว้ก็ได้ครับ นะแล้วก็ส่งได้นะฮะ นะ อย่าบอกนะว่าลุงสูบ
ลุงสูบไปเลยจะไม่แปะให้ลุงบอกปรับ2,000บนรถลุงห้ามสูบบุหรี่
ได้เลยนะครับ
ลุงห้ามสูบนะดูป้าย
จะไม่คงไม่ตบตีกันบนรถนะ นะฮะ
โอเคครับ
เอาละครับตอนนี้ก็ติดไปได้หลายส่วนแล้วนะครับ อันนี้เป็นโลโก้มาตรฐานนะครับ ที่สาธารณสุขบอกว่า อันนี้คือมาตรฐานนะครับ อันนี้เราก็ไม่ใช่เหล้าบุหรี่อย่างเดียวเราไม่ใช่เหล้าอย่างเดียวนะไม่ใช่บุหรี่อย่างเดียวนะฮะเราก็เอาเหล้าด้วยนะ น้องๆนะฮะตอนนี้กระจายกันไปทั่วนะครับ เราตามไปนะฮะ ขอเราถ่ายรูปหน่อยเร็ว
รีดดีๆรีดเดี๋ยวมันหลุดอ่ะรีดดีๆ
คิดพี่เถียนครับพี่เถียนคิดว่างานเนี้ยจะช่วยรณรงค์และช่วยเพิ่ม จำนวนคนที่ลดการสูบบุหรี่ในสถานที่สาธารณะได้ไหมครับ
น่าจะมีผลเพราะว่ารู้สึกเขา เหมือนกับว่าคนที่สูบเนี่ย มีความละอายต่อเยาวชน
อืม
มันเจอตะกี้อย่างกรณีที่เคสสูบพอเด็กเราเอาสติกเกอร์ไปให้เขาก็หยุดสูบแล้วก็เดินหลบหนีไป
โอ้มีเคสนี้ด้วยนะครับ
มี
โอ้ก็ดีขึ้นนะฮะก็ถือว่า Gen Z เรานี่ทำงานได้เป็นประโยชน์จริงๆ ถือว่า ไม่เสียงบประมาณรัฐแน่นอน
เขาสามารถปกป้องสิทธิ์ของเขาเองได้
นะครับนี่อันนี้นี่แค่ส่วนเดียวกลุ่มเดียวนะครับนี่คือกลุ่มทาง ขนส่ง นี่ยังอีก 2ที่
เดี๋ยว มีกลุ่มที่วัดใหญ่กับกลุ่มสถานีรถไฟ
เดี๋ยวเขารายงานให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับโอเคครับ
ไปรายงานด้วยกัน พลังเยาวชนเป็นพลังที่ มีความเข้มแข็งแล้วก็เป็นพลังความ
เราสามารถแจกแผ่นพับได้นะครับเราสามารถแจกแผ่นพับเติมตามแจกแผ่นพับได้เลย
อะไรอ่ะ
อันนี้พกอะไรครับเนี่ย
ขนมค่ะ
กองทัพต้องเดินด้วยขาใช่ไหมฮะ
ใช่
สวยติดสวยติดสวยดูดีๆมีศิลปะ ติดให้เหมือนหน้าตาตัวเองอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่รอบนี้ดิ ไอยอนใจเย็นๆใจเย็น
เอามีเวลามีเวลา
ๆเป็นศิลปะ
รู้สึกยังไงครับรู้สึกยังไงที่เห็นน้องๆมาแจก
ดีอ่ะ ดีที่เขามาอย่างเงี้ย
รู้สึกดีนะครับแล้วก็ชอบไหมฮะถ้าเกิดเรามีน้องๆมาคอยรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องของบุหรี่
ชอบ
การสูบบุหรี่ในสถานที่สาธารณะ
ชอบ
ชอบนะฮะโอ้
ดีมากอย่างเงี้ย
เคยเห็นคนสูบบุหรี่ในบริเวณนี้ไหมครับ
ไม่มีเขาจะจมสุดตรงนู้นเขารู้
อ๋อเขาหนีไปสูบตรงนู้นกันอ๋อ
ถ้า
อ๋อมีคนไล่อยู่แล้วใช่ไหมครับดีครับดีดีดี
บางทีก็พวกเรานี่แหละ บอกว่าสุดตรงนู้นเขาไม่สูบ
อ๋อ
โอ้ยเนาะ มอไซค์รับจ้าง ถ่ายโดเรมอนหน่อยสิเนี่ย
อันนี้คุณลุงนี่ได้ เอกสารไปเยอะเลยนี่ครับอันนี้กะเอาไว้ไปทำอะไรครับเนี่ย
สูบยาเส้น
คุณลุงสูบบุหรี่ไหมครับ
สูบยาเส้น
ดูยาเส้นนะครับไม่ได้ดูบุหรี่นะครับ นี่เอาหาใช่ไหมเนี่ยลุง ทุกทีเวลาสูบที่ไหนครับคุณลุงครับ เราแถวๆนี้แต่ไม่ใช่ในอาคารใช่ไหมฮะถ้าในอาคารนี่งานเข้านะครับ
อย่ามาเชื่อบอกสูงว่านี่ของเขาเนี่ย สูบตรงเนี้ย
หลักฐานยืนยันเลยนะครับ โอเคครับ อันนี้เรารู้แล้วเนาะเรารู้แล้วนะสถานที่สูบบุหรี่ไม่ใช่ตรงนี้นะครับโอเคครับ
นี่เนี่ยตัวโปเกมอนตัวจริงเลยเนี่ย
ใครฮะ
นี่ไงโปเกมอน
เป็น rare เลยใช่ไหม item rare เลยนะครับ นะครับ ตอนนี้น้องๆก็ออกกระจายบริเวณ ทั่วๆไปนะฮะ ขออนุญาตครับคุณลุงครับพอทราบไหมว่าสูบบุหรี่ในสถานที่สาธารณะเนี่ยถูกปรับเท่าไหร่ครับ
1,000 บาท
เท่าไหร่นะ
คุยกับป้า
<laughs> เท่าไหร่นะ
1,000 หรือ 2,000
10,000 บาท
หนึ่งฮะ โอ้ทำไมมันแพงขนาดนั้นนะ
พันแล้วเขียนไป1,000 2,000
2,000นะครับลองดูนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้รู้แล้วเนาะน้องๆเขามา รณรงค์กัน
อยากติด
อยากติดอะไรเอ่ยอ่ะให้คน เอาเล็กๆไป
ติดในรถเนี่ย
แจกเลยแจกเลยนะครับ
อันนี้
อันนี้ได้แล้วมั้งได้หรือยัง
อันนี้ได้หรือยังคะมันเป็นสติกเกอร์ค่ะติดได้สามารถไปติด
เออ
ไปไหนอะ
นี่นะครับ ติดนี้ ตอนนี้เราถ่ายทอดสดนะครับผ่านทาง เพจนะฮะ
ไม่ถ่าย ตอนนี้ปารีสค่อนข้างร้อนนะคะเดี๋ยวเราจะไป
ปารีสที่ไหนครับปารีสดักก้าดิ ไปต่อนะครับ
คันนี้ไม่ติดให้เขาเหรอ
คนขับไม่อยู่มั้งครับ
ติดป้ายใหญ่เลยติดป้ายใหญ่
Gen Z Gen Z
เขามาเรียกร้องเขต
Gen Z Gen Z
ห้ามกินบุหรี่ดื่มเหล้า อันตราย ใช่ไหม เขาไม่ให้กินบุหรี่แล้วไม่ให้ดื่มเหล้า อันตราย บุหรี่ก็ไม่ให้กินให้ดูดได้มัน
เดี๋ยวไปติดสติกเกอร์ สักนิดนึง
ให้หมดแล้วค่ะ
รถอีกคันนึงยังไม่ได้ติดเนาะ
หมดแล้วสติกเกอร์
เอาไปขอสติกเกอร์สูบบุหรี่
ให้เขาหมดแล้วค่ะ
เอาเหรอ
หนูแจกหมดแล้วค่ะตรงนี้
มีป้ายใหญ่ไปเอาป้ายใหญ่มา
ป้ายใหญ่ หมดแล้วหมดแล้วไปขอที่ใครได้คะ
ขอกับน้องๆที่อยู่ที่นู่นอะมา
หนูไปขอมาดิ
เป็นโรงเรียนอยู่ในเขตของจังหวัดพิษณุโลกทั้งหมดครับ ก็เป็นราคาโรงเรียนหลายๆโรงเรียนมารวมกัน นะครับเขามารณรงค์ให้สูบบุหรี่ให้เป็นที่ขึ้น
ต่อไปนี้เด็กกลุ่มนี้แหละที่เขาจะถ่ายคลิปแล้วไปแจ้งตำรวจ เขาจะสามารถถือโทรศัพท์แล้วถ่ายคลิปคนที่ทำผิดกฎหมาย
เราจะไปติดรถเราต้องจะเอาอะไรติดตรงนี้นะเขาจะได้เห็นว่า
มีไหม
หนูก็ติดไว้แล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ย
ต้องบอกเลย นี่ไงติด
ไปซื้อเหล้าไปซื้อกับข้าว
ถ้าไปซื้อเหล้านะคะติดแบบนี้เลย
โทรไปบอกเขาบอกว่าเดี๋ยวกับข้าวมาส่งตรงนี้ด้วยนะเบอร์โทรเขาอยู่เนี่ย
แล้วสติ๊กเกอร์ ไม่สูบบุหรี่ไปให้ไปติดรถ2 คันดิ ไป
นี่นะ
ให้คนอีกคนนึงถือกล้องถ่ายไปด้วย ก็เดินก็เหนื่อยนะครับก็ ขอ รับมอบนิดนึงได้ไหมครับขออนุญาตถ่ายรูปนิดนึงนะครับ หนึ่งสองสาม <laughs> พี่ครับขออนุญาตสอบถามนิดนึงพี่มีความรู้สึกไงที่มีน้องๆมารณรงค์เกี่ยวกับการสูบบุหรี่ในสถานที่สาธารณะห้ามสูบบุหรี่ในสถานที่สาธารณะครับ
ดีครับ
ดีนะ
ผมเห็นด้วยนะครับเพราะว่าผมคนหนึ่งผมก็ไม่ได้ดูดบุหรี่ ใช่
มีความคิดเห็นยังไงกับคนที่ยังละเมิดสิทธิคนอื่นโดยการสูบบุหรี่ ในสถานที่สาธารณะโดยไม่สนใจใครอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมว่าเขาน่าจะมีความเกรงใจนะครับว่ามันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลเราด้วยว่าเราจะเห็นใจคนอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับมันขึ้นแล้วแต่แต่ละบุคคลนะครับ
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าพี่เจอคนสูบบุหรี่ในสถานที่สาธารณะเนี่ยพี่คิดว่าพี่อยากจะบอกอะไรเขาครับสามารถบอกได้เลยครับ
ก็บอกว่า พี่ครับตรงนี้เขาห้ามดูดนะครับอะไรอย่างเงี้ยครับทำนองเนี้ยประมาณ
แบบสุภาพนิดนึงให้เขาไปสูบที่อื่นหน่อย
ครับใช่ครับ พี่ครับรบกวนไปดูดที่อื่นได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยทำนองนี้ครับ
ก็มีอะไรฝากให้กับ เยาวชนไทยที่ยังไม่ได้เลิกสูบบุหรี่หรือกำลังที่อยากจะไปสูบบุหรี่
อย่าไปคิดดูดเลยครับมันไม่ดีมันไม่เท่แล้วก็ มันไม่ดีต่อสุขภาพเราแล้วก็คนอื่น ก็คนสำหรับคนที่จะคิดที่จะดูดนะครับ อย่าไปคิดเลยครับ
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับผมครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับหนึ่งที่ไม่อยากให้ใครสูบบุหรี่ในสถานที่สาธารณะนะครับ นะตอนนี้น้องๆของเรานะฮะก็ได้เดินกันมาจนถึง รอบขนส่งแล้วนะฮะตอนนี้ก็กลับมาที่รถ นะฮะ กลับมาที่รถบางส่วนแล้วนะฮะ ก็เหลือบางส่วนที่ไม่รู้อยู่ตรงไหน โอ้เดี๋ยวต้องดูคุณป้านี่คุณป้านี่ใส่หมวกกันเลยเชียวคุณป้าครับ รู้สึกยังไงครับกับน้องๆที่เขามารณรงค์เกี่ยวกับการสูบบุหรี่ในสถานที่สาธารณะ
ก็ดี
ก็ดีนะฮะเคยเห็นคนสูบบุหรี่ในสถานที่สาธารณะไหม
ดูเต็มเลยเนี่ยป้าไม่อยากให้มันดูดแล้วมันดูดเต็มเลย
แล้วเราอยากมีคำพูดที่อยากจะบอกกับคนที่สูบบุหรี่ไหมครับว่าเอ้ยตรงนี้มันสถานที่สาธารณะอยากจะบอกกับเขาว่ายังไง
ก็ จริงๆป้าแม่ก็ไปอยู่ไกลๆป้า
เหม็นป้าไม่รู้จะบอกเขาว่าไงกลัวเขาโกรธเอา
อืมครับผม
ป้าไม่
ขอเชิญให้เขาไปอยู่ดูดไกลๆหน่อย นะครับตอนนี้มีสติกเกอร์มาติดอยู่ด้านหลังแล้วนี่คิดว่าเขาจะทำตามไหมครับ
คงไม่หรอกมันแอบมาแกะกันอยู่เรื่อยติดแล้ว
อืม
มันแอบมาแกะกัน
อ๋อครับผมครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
พอติดแล้วมันมาแกะนะพี่
นะ ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราก็ถือว่าเราได้ทำหน้าที่เราคือเราได้ติดแล้วนะ ยังไงถ้าเกิดงั้นก็เห็นคนสูบบุหรี่ก็สามารถถ่ายรูปนะครับลง Facebook ได้เหมือนกันนะครับ นะ ก็เล่นไม่เป็นนะ โอเคขอบคุณมากครับ รู้สึกยังไงครับตอนนี้
ก็ ดี ยอดครับ
อิ่มบุญกันเลยข้าวไม่ต้องกินนะเย็นนี้นะ
ไม่ใช่
ก็เป็นการทำบุญ
สองคนนะเขาสนใจมากเขาเดินมาถามเลยนะคะว่า น้องแจกใบอะไรกันอยู่เขายังแบบสนใจกับเรื่อง นี้
เนื่องจากกล้องผมไม่ถึงหรือว่าไงเดี๋ยวผมเข้าไปใกล้ๆนี้
เดินไปใกล้ๆ
ตอนนี้กำลังถ่ายทอดสดอยู่เลยนะครับนะฮะออกไปประมาณ 28 ประเทศนะฮะ ที่ไม่สามารถรับ Facebook ผมได้นะฮะ
ทำไมเราไม่
เมื่อกี้นี้เกิดอะไรขึ้นครับเหตุการณ์อะไรขึ้น
ก็เกิดเหตุการณ์ไม่ได้เกิดเหตุการณ์อะไรค่ะก็เมื่อสักครู่นี้ได้ไปเดินแจกใบ รณรงค์สูบบุหรี่มานะคะ แบบรู้สึกดีว่ายังมีแบบวัยรุ่นกลุ่มวัยรุ่นนะคะขี่รถมอเตอร์ไซค์มาถามพวกเราบอกว่าน้องๆเดินแจกอะไรกันนะคะก็เลยแบบรู้สึกดีว่าเขายังสนใจกับเรื่องแบบนี้แบบโดยเฉพาะที่วัยรุ่นกลุ่มอื่นเขาไม่สนใจกับเรื่องแบบนี้ค่ะรู้สึกภาคภูมิใจเหมือนกัน
นะครับก็นี่ก็เป็นหนึ่ง
ครบแล้วนะครับเดี๋ยว โอเคพี่พร้อมไหมครับ
ครับผม
พร้อมแล้วเด็กๆพร้อมไหมครับ เหนื่อยหรือยังครับ สนุกไหม สนุกแล้วล่ะกลับ <laughs> ไม่ต้องกลัวครับผม ไอเรื่องแกล้งเด็กนี่ขอให้บอก <laughs> เอามากันนี่เรื่อยกับบริเวณนี้นะครับเลี้ยวขวา นะครับบริเวณนี้โอเคนะครับหอพักเยอะครับบริเวณนี้ นะครับรอบๆบขสนะครับก็มาพักมาก่อน นะครับหาที่พักตอนไปต่างจังหวัดก็นี่นะฮะบขสนะครับโอเคเอาละครับค่อยๆขึ้นรถมากันนี้เรื่อยเอามุ่งหน้าเลี้ยวขวา
ไปไหนครับ
นะครับกลับโรงแรมครับ <laughs> โอเค เอาละครับค่อยๆขึ้นรถมากี่โมงกันแล้วครับ
4 โมง
4:19 อะไรนะ อ๋อข้างหลังไม่เห็นพี่ครับลำโพงบังครับพี่สมัครเด็ดจริงเลย
เออเห็นใจพี่ด้วยพี่จนว่ะ
โอเค มากันละ เดี๋ยวซ้ายมากับถนน มิตรภาพ นะครับคนพิษณุโลกหมดเลยใช่ไหม อ้าวคำขวัญพิษณุโลกพระพุทธชินราชงามเลิศถิ่นกำเนิดพระนเรศวรสองฝั่งหน้าล้วนเรือนแพ หวานฉ่ำแท้กระแช่บ้านคอมเฮ้ยไม่ใช่หวานฉ่ำแท้กล้วยตากถ้ำและน้ำตกราดประการตาพระพิมพ์นางพญาเรื่องชื่อ แสนสะซื่อสุนัขไทยพันบางแก้ว
อันนี้มาเพิ่มแล้วใช่ไหม
ไก่ชนก้าแก้วพระนเรศวรสามบักของรถรางครับผมอันนี้แถมให้นะครับสุนัขพันบางแก้วก็อยู่เชื่ออำเภอ บางระกำบางระกำบางระกำมีอาจยืนอ๋อไม่ใช่
ได้ อันนั้นบางลาจัน
มีช่วงท้ายมีอาจยืนอยู่ขวางกั้นน้ำท่วมตามสุโขทัยไป
หาตลอดครับพี่ผม